เวลาพระเจ้าให้ท่าน อยู่ในคริสตจักร พระเจ้าต้องการให้ท่านหยั่งรากลึก และเติบโต ต้นไม้นะครับ ถ้าไม่โดนลมไม่โดนฝนไม่โดนแดด มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สง่างามได้ยังไงครับ ท่านดูดิเนี่ย เปิดไปดูเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเต็มเลย ผมถามหน่อย ตอนที่มันเด็กๆเล็กๆอ่ะต้นเล็กๆอย่างเงี้ย มันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะ ทั้งลมฝนแดดพายุน้ำท่วมมันต้องผ่านมาหมดแล้วนะครับ มันถึงเป็นต้นไม้ใหญ่และแข็งแรงแบบนี้ได้นะครับ คริสเตียนเราก็เหมือนกันอาเมน นะครับ พอเป็นต้นไม้ใหญ่มันถึงให้ร่มเงาให้คนอีกมากมายได้ไง พระเจ้าให้เราอ่ะชื่อ Bright Seed เพราะเราคือเมล็ดพันธุ์ แล้วแห่งแสงสว่างด้วยประเด็นอ่ะ อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะสว่างแค่ไหน จะสว่างแบบหิ่งห้อยหรือเปล่า ท่านจะสว่างแบบไหน สว่างจ้าซะเหลือเกิน หรือจะเอาแค่แบบหิ่งห้อยแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บโอ้โห อันนี้ก็เป็นพระพรให้คนอีกมากมายลำบากนะครับจริงไม่จริง แค่แวบๆอะแป๊บๆจะนำทางยังไงก่อน หิ่งห้อยตัวหนึ่งอะนำทางยังไงบอกผมดิแป๊บ ไหนว่าเดินแป๊บๆเดินตกท่อเลยปุ๊บมองไม่เห็น อาเมน